ว่าจะเอาปืนกลับคืนมายังไง แต่ยังคิดไม่ออก
ก็ว่าไม่อยากไปโดนมัน
ถ้าแหนมเอาปืนไปยิงคนตายเนี่ย
พอ
แกซวยแน่
อีกที เมเปิ้ล
ฉันรู้เนี่ยไม่ต้องย้ำหรอก
พอ
โอเค
นี่ ถ้าฉันรู้ว่าปืนกระบอกนั้นเป็นของแกนะ เมื่อคืนนี้ฉันจะเก็บไว้ให้
จิ๊ว
แต่นี่ฉันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นของใครก็เลยวางไว้ในรถ
โอเค
กลัวโดนข้อหาพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ไม่เป็นไร
ไม่ถือ
ฉันเข้าใจ ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยฉันก็หยิบไปที่อื่นนะ แต่ฉันว่าแหนมไม่คิดแบบนั้นแน่ แล้วตอนเนี้ย แหนมก็รู้แล้วว่าคุณฝ้ายทำงานที่ไหน พักอยู่ที่ไหน เกิดแหนมบ้าเรื่องขึ้นมาเอาปืนไปไล่ยิงคุณฝ้าย
ใส่ได้
แล้วมาพาไล่ยิงพวกฉันต่อเนี่ย แกจะว่าไง
ลูกเป่าได้ เป่าได้ นะ เป่าได้
เป่าจี้เมเปิ้ลไง พอพอ
แกจะจีบคุณแบบจริงจังนะ
เรียบร้อย ได้แล้ว
ที่นี่ชาวนาวีเรียกกันว่าชายฝั่งโครงเคลง บางคนบอกว่าอันตราย แต่สำหรับเรามันคือความท้าทาย กับเส้นทางยาวไกล ที่ต้องใช้พลังเหนือธรรมดา แต่อย่าลืมว่าด้วยน้ำมันเพียงหนึ่งถัง
ร้อย
เราก็ไป และกลับ
ร้านหันไปหานักวินอีกอ่ะ
ท้าทายทุกอุปสรรค Ford Ranger ใหม่
อ่ะ ถูก อ่ะ อืม
สบู่อีออมใหม่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับโฟมล้างหน้าทั่วไป
ถูก
คือต้องนวด นวด นวด และล้าง
หน้าไม่มันหาสิวไม่เจอ
อีก อีก
ใช้โฟมนวดมันแล้วได้อะไร
อีก อีก อีกหน่อย
ได้หน้าใสใหม่
พอ
อ่า
แปรงก็ใหม่ด้วย
เก่ง
สบู่อีออมใหม่
ยิ้มมาอีก
เวลาใช้คิตตี้น่ารัก คนมักไม่สนใจสินค้า เราลองทำแพ็คใหญ่ขึ้น ก็ยังไม่สน สงสัยต้องเปลี่ยนน้องคิตตี้ งั้นจะสนไหม หมากฝรั่งเดนทีนสติ๊กห้าบาท
สีนี้
เอาสีไหน
ความสุข
สีนี้
เอาใส่
ขาว
ยิ่งให้
ขาว
ก็ยิ่งได้
ใส่ไป
เค เอฟ ซี ทาร์ตไข่พิเศษ สิบเก้า บาท ความอบอุ่นแบ่งปันให้กันได้ถึง สอง กุมภาพันธ์นี้ ดื่มดัชมิลวันนี้ เท่ากับพาเรื่องดีๆ ใส่ตัวทั้งกิจกรรมตัวยืดสูงกับโยคะผิวดีกับการทำอาหารบำรุงผิวหุ่นดีกับ
ป้า
Just Dance และเพิ่ม
เดี๋ยวมันแตก
อีกหน่อย
พลังกับ Aero Boxing ในงาน Dutch Mill
เพราะเดี๋ยว
พอ
โฟร์อินวันประโยชน์
มันแตก